สวัสดีน้องทุกคนครับ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่ติดตามทาง YouTube Channel ขายบาร์บี้ราคาถูกมากนะครับ พอดีทางร้านเราไม่ค่อยมีเวลาในการอัดวิดีโอนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาอัดวิดีโอกันนั่นเอง วันนี้จะมาแนะนำ Monster High นะครับที่ตอนนี้สินค้าหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเหลืออยู่ 2 กล่องสุดท้าย แต่เป็น 2 กล่องที่ดีมากเลยนะครับ นั่นก็คือ เป็นแฟรงกี้นะครับ แต่ว่า 2 กล่องนี้ไม่เหมือนกันนะครับ กล่องแรกจะเป็นหน้าธรรมดาเป็นหน้าเหมือนเดิม รีรูทผมยาวเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นข้อต่อ อันนี้เป็นหน้าเดิมของเขาเลยนะครับ ส่วนกล่องที่ 2 จะเป็นกล่องนี้ กล่องนี้จะ repaint แบบเจ้าหญิงนิทรานะครับ จะ paint แบบหลับตา แต่ แล้วก็รีรูทผมยาวเหมือนกัน ตัวนี้จะพิเศษนิดนึงตรงที่ว่า repaint แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าปกติ แต่ว่ารีรูทผมยาวทั้ง2กล่องเลย แล้วก็ทาเล็บให้ฟรีนะครับ รับรองว่าคุ้มคุณภาพแน่นอนนะครับ เพราะว่าทางร้านเรานั้นรีรูทผมให้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็ไม่มีคำว่าหัวร้านตรงกลางแน่นอนนะครับ สำหรับราคา Monster High ตอนนี้นะครับ อยู่ที่กล่องละ 400 บาทเท่านั้นนะครับ ทั้ง 2 กล่องนี้กล่องละ 400 บาทเลยนะครับ อีกนานเลยกว่าของจะมานะ น้องคนไหนที่สนใจ Monster High Frankie นะครับ ก็ทักแชท Facebook ร้านค้าเรามาได้ที่ขายบาร์บี้ราคาถูกมากนะครับ search ชื่อใน Facebook เป็นชื่อนี้นะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ มีแค่ Facebook นี้ Facebook เดียวนะครับ ห้ามไปทัก Facebook อื่นนะ เพราะว่าไม่ใช่ร้านพี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่าทางร้านเรานะครับ รับพร้อมโอนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าสินค้าจะระบายทุกๆ สัปดาห์นะครับ ฝากไปด้วยนะครับสำหรับ Monster High รีรูทผมฟรีนะครับ กล่องละ 400 บาทเท่านั้น น่ารักมากเลยนะครับ ภายในกล่องมีรองเท้ามีหวีให้ด้วยนะ พบกันใหม่วิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย